วันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นการประชุมครั้งที่ห้า การประชุมครั้งนั้นมีประธานบอร์ดชื่อสุธรรมลลิตา แล้วมีกรรมการบอร์ดตัวแทนจากฝ่ายต่างๆเข้าร่วมประชุมอีกเจ็ดคนรวมเป็นแปดคน หนึ่งในคณะกรรมการ ในนั้น มีตัวแทนซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการคลังในขณะนั้นเข้าร่วมประชุมด้วย กลายเป็นว่าที่ประชุม ได้ไปแก้กฎหมายสัมปทานเอื้อให้กับระบบโทรศัพท์ เอ ไอ เอส ของทักษิณชินวัตร มีการแก้สัมปทานที่ต้องจ่ายรัฐ ยี่สิบห้า บาทให้ลดเหลือ ยี่สิบ บาท มูลค่าความเสียหาย สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทเมื่อรวมดอกเบี้ยแล้ว ให้บอร์ดและที่ประชุมบอร์ดเจ็ดคนรวมเป็นแปดคนร่วมรับผิดชอบความเสียหายแก่รัฐเป็น หกจุดหก หมื่นล้านบาท หนึ่งในบอร์ดที่ร่วมประชุม เป็นตัวแทนของกระทรวงการคลัง ชื่อนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ ศาลบอกว่าเนื่องจากที่ประชุมไม่มีใครคัดค้านดังนั้นให้กรรมการเจ็ดคนรวมทั้งประธานบอร์ด ร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐแล้วให้ประธานบอร์ดติดคุกด้วย ให้ร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐ หกจุดหก หมื่นล้านบาทนี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศาลตัดสินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงชั้นฎีกาเรียบร้อย ดอกเตอร์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์ตัวแทนจากกระทรวงการคลังในขณะนั้น วันนี้ถูกแต่งตั้งโดยนายพิชัยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังณปัจจุบันแต่งตั้งดอกเตอร์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์แต่แต่งตั้งมาเป็นประธานคณะกรรมการสรรหาบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย ก่อนหน้านี้แพทองธารชินวัตรอ่านโพยที่พรรคไทยรักไทยตอนเป็น ประธานซอฟต์พาวเวอร์เป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยอ่านโพยบอกว่า อุปสรรคในการพัฒนาประเทศ คือธนาคารแห่งประเทศไทย ต้องมีการจัดการต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่งตั้งดอกเตอร์สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นบุคคลเดียวกันที่ต้องร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐ หกจุดหก หมื่นล้านบาทถูกศาลฎีกาตัดสินถึงที่สุดให้ร่วมชดใช้มานั่งเป็นประธานสรรหาบอร์ด แห่งชาติบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย โดยพยายามผลักดัน คุณกิติรัตน์ ณ ระนองมาเป็นบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย บุคคลที่ถูกเสนอชื่อจากกระทรวงการคลังตัวแทนกระทรวงการคลังที่ผ่านมาล้วนได้รับเลือกเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยมาโดยตลอด แล้ววันนี้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ถูกเสนอชื่อในนามกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังแต่งตั้งกรรมการสรรหาที่ชื่อสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธาน ก็เป็นคนที่มีมลทินร่วมเช่นเดียวกันใช่ไม่ใช่ ดังนั้นมันผิดตั้งแต่กรรมการสรรหา ผมถึงย้อนถามไปไง ตอนเป็นพรรคไทยรักไทยเขานิยมแทรกแซงองค์กรอิสระกันเหลือเกิน เพื่อไม่ให้องค์กรอิสระมาขัดนโยบายขัดหูขัดตาการคอร์รัปชันเชิงนโยบายของเขา วันนี้องค์กรแรกที่เขาประกาศกร้าวเป็นศัตรูก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะไม่เดินตามไม่ปฏิบัติตามแจกเงินดิจิตอลของเขา วิธีจัดการก็คือตั้งกรรมการสรรหาขึ้นไปรักษาการเพื่อสรรหาบอร์ดแต่กรรมการสรรหาประธานชื่อสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นบุคคลที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาถึงที่สุดให้ร่วมชดใช้ หกจุดหก หมื่นล้านบาทแก่รัฐ นั่นแสดงว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่งตั้งบุคคลที่มีมลทินถูกศาลสั่งให้ถึงที่สุดมาเป็นประธานสรรหาผิดจริยธรรมหรือไม่ วันนี้ผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ใช่แค่ชายแดน วันนี้นโยบายจะเริ่มทับซ้อนผลประโยชน์ของตัวเอง และเป็นบุคคลเดียวกันที่อยู่ในคณะกรรมการ ที่ตอนนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีสรรหาประธานบอร์ดแห่งบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย เมื่อปีเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แล้วกรรมการสรรหารวมทั้งนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ดี รวมทั้งผู้ที่จะมาเป็นบอร์ดถูกศาลสั่งจำคุกไปแล้วไง ในกรรมการชุดที่มีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ดีเป็นคนสั่งการเนี่ยมีชื่อของคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ด้วย ดังนั้นการแต่งตั้งในรอบนี้มันจึงมีคำถามตั้งแต่คณะกรรมการสรรหาใช่ไม่ใช่ เมื่อเป็นเช่นนี้รัฐมนตรีที่ต้องรับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยใช่ไม่ใช่ แต่เผอิญพิชัยมันเล็กไป มันแต่งตั้งภายใต้รัฐบาลที่มีนายกชื่อแพทองธารชินวัตร ดังนั้นคนที่ต้องร่วมรับผิดชอบ คนที่ต้องทักท้วงว่าแต่งตั้งบุคคลที่มีมลทินเช่นนี้มาเป็นประธานสรรหาได้อย่างไรก็คือนายกรัฐมนตรีใช่ไม่ใช่ วันจันทร์นี้คปท.จะไปยื่นหนังสือถึงนายก จะไปบอกว่าคุณต้องทักท้วง ความผิดมันสำเร็จแล้วจะทักท้วงหรือไม่ทักท้วงเราก็ไปยื่นไว้ก่อน ไปยื่นบอกไว้ถ้าไม่ปฏิบัติตาม เราก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ พ่วงนายกไปว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันก็จะเหมือนกับกรณีของเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งพิชิตชื่นบานใช่ไม่ใช่ แล้วเราจะบอกว่า คุณต้องเอาเข้าครม.เพื่อทักท้วงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถ้าคุณไม่ปฏิบัติเท่ากับคุณเห็นด้วยสมยอม ให้มีการตั้งบุคคลที่มีมลทินขึ้นมาเป็นประธานกรรมการสรรหา ก็ผิด ประมวลกฎหมายจริยธรรม ถึงแม้เขาจะถอนคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ออกไป แต่อย่าลืมว่าถ้าเขาถอนโยกย้ายแสดงว่าเขายอมรับว่าบุคคลนั้นมีมลทินใช่ไม่ใช่ มันก็ผิดเช่นเดิมใช่ไม่ใช่ ดังนั้นมันก็หนีไม่รอดที่ต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนเดิม เพราะว่าในพรบ ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าต้องเอาคนที่ห่างจากการเมืองอย่างต่ำหนึ่งปี ถึงจะมาเป็นบอร์ด ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองมีความสัมพันธ์อย่างดีกับพรรคเพื่อไทย เป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเพิ่งพ้นจากตำแหน่งประธานที่ปรึกษาเมื่อ สิบสี่ สิงหาคม อีกซ้ำปปชยังส่งเรื่องไปยังอัยการให้อัยการอุทธรณ์คำสั่งเพราะคุณกิติรัตน์ ณ ระนองตอนเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ ไม่ระงับเหตุการณ์ข้าว ที ทู จี ทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ดังนั้น ประธานบอร์ด ก็น่าจะมีปัญหา ประธานสรรหาก็น่าจะมีปัญหาแล้วประธานสรรหาไม่ได้มีปัญหาแค่ประธานสรรหามันจะพาอุ๊งอิ๊งกลับบ้านก่อนกำหนดครับพี่น้องครับ
วันนี้คปท แล้วก็สปปสแล้วก็พี่น้องกองทัพธรรม นะครับมายื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี มีประเด็นที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุณหวัชระเนี่ยแต่งตั้งประธานสรรหาบอร์ดแบงก์ชาติ นะครับประธานมีคณะกรรมการและมีประธานประธานคือคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เคยถูกศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดให้ร่วมชดใช้พิพากษาให้ร่วมชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐในขณะที่ ร่วมประชุมในบอร์ด โทรคมนาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มูลค่าความเสียหายรวมแล้ว หกจุดหก หมื่นล้านบาท ดังนั้นเนี่ยการที่คุณพิชัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่งตั้งคุณสถิตมาเป็นประธาน สรรหาบอร์ดแบงก์ชาติมันอาจจะนำมาสู่การ เข้าข่ายขัดต่อจริยธรรม นะครับวันนี้คปท.สปปส.ก็เลยมายื่นเรื่องให้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดรวมทั้งคณะรัฐมนตรีที่จะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ได้มีการทักท้วงและตรวจสอบคุณสมบัติถึงความสง่างามเพราะว่า บุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ที่สร้างความเสียหายแก่รัฐเป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนมากนั้น จะมาเป็นประธานการสรรหา ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารแห่งประเทศไทยอีกผมคิดว่าไม่มีความสง่างามและจะนำมาสู่การขัดกฎหมาย ในวาระต่อไปนะครับวันนี้จึงมายื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่จะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ให้ทบทวนคำสั่งนี้ต่อไปนะครับ
ผมจะรีบนำเสนอท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีพิจารณาโดยด่วนต่อไปนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้